สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกทุกคนเด้อเจริญพรเด้อ เอฟ ซี เด้อ มื้อนี้เป็นวันที่สิบเอ็ดเนาะ ปู่ขุนสีได้ <coughs> จัด คลิป สูตร โบราณของรัฐบาลเนาะ วันที่หนึ่งมีข้อก็แตกตรงๆเนาะพี่น้องฮ่าฮ่านี่เห็นปะ พี่น้องเห็นเนาะฮ่าเนาะ แตกตรงๆให้เห็นได้เนาะพี่น้องเนาะ ฮ่าแตกแล้ว กับมือนี่ที่แต่ว่าสิได้ลง เที่ยวละคลิปเอาดอกว่าเอาลงสองคลิปดอกผู้ใดสิเบิ่งโบราณหนึ่งโบราณสองก็เบิ่งสองเที่ยวเด้อคันเอาลงนำกันมันสับสน ทั้งเที่ยวปูก็จัด ตัดเลขบ่ถูกมามันเอาตัดออก คือจังสูตรสองนี่ก็มีห้าห้าอยู่แต่ว่าหังเอาแต่สี่สี่ลง ถึงมันมักสี่นำล่ะเที่ยวมั่งหนึ่งหันก็ได้เนาะ แมวก็หลายตัวมาก ย่างกวนอยู่ เดี๋ยวแมวนอนลงลุกนอนลงสิบอกเลขเด็ดๆเพิ่นบอกของเด็ดๆเพิ่น ก็ให้ เอฟ ซี เขามาเบิ่งแล้วก็ กดไลค์กดแชร์เด้อผู้ใด เอฟ ซี ใหม่ ให้มาเบิ่งให้มาติดตามอยู่ตลอดของดีๆอย่าให้ผิดให้พลาด ลูกศิษย์ลูกหาทุกคู่ทุกคนผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ได้ให้ติดตามไป มันมีอยู่หลายสูตรของปู่นั่น มันมีตั้ง คะแนนนั่นก็แปดเก้าสูตร รัฐบาลนั่น หวยสูตร แต่ว่าห้าน้อยนั่นมีทุกมือ มือละสี่สูตร เล่าวก็มี เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาแล้วบ่ผิดหวังดอกติดตามในทุกมือรวยไล่วันนี่รวยรวยกันทุกมือห้าน้อย ได้กันทุกมือเอาบ่ได้เว้าไปเนาะเว้าทั้ง ลง คลิป รัฐบาลอยู่เพิ่นไปเว้าลาวเว้าน้อยไปเนาะก็เว้าไปเนาะเพื่อมีผู้ใดมัก จังใดก็เรียกเบิ่งเอาเนาะ เที่ยวก่อนก็เบิ่งดูพี่น้องเด้อสูตรหนึ่งมาเห็นว่า สองห้าไหมตรงๆสองห้าห้าสอง เดี๋ยวก็ห้าห้าแตก ปู่ยังบอกอยู่ว่าให้จับเอา ไผมักตัวใดก็จับเอาในเลขในตารางนั่นบ่ ผู้จับออกเก่งก็ถอดออกเลยเลยห้าสองสองห้าผู้จับบ่ได้เมิดมันว่า ได้แต่ห้าห้า ห้าสองสองห้าบ่ได้แยกออกมา เอาแต่ห้าสี่ไปจังซั่นเอาห้าแปดไปจังซั่น สี่หนึ่งสี่เก้าสี่แปดไปจังซั่นห้าห้าไปจังซั่นไหม มันก็เลยหลุดไปแต่ว่าเลขใน ในหนึ่งเห็นตัวยืนยันเนาะสองห้า สองห้าห้าสองห้าห้าอยู่ในหันหมดไหม สูตรโบราณไหม เอฟ ซี ผู้ใดเก่งก็จัดเอาเนาะนี่คือสูตรสองนี่เห็นบ่นี่ สี่สี่ห้าห้านี่ตรงๆเลยนี่ ของวันที่หนึ่ง มื้อนี้สิ จัด สูตรโบราณหนึ่ง อย่างเดียวเด้อสองว่าท่านจัดสองสิจัดมือรุ่นเอาต่อมือกันไปเด้อเบิ่งของไผของมันมันสับสน คันปู่จัดมือเดียวปู่ ปู่จับเลขบ่ออกไหม จับเลขออกบ่ได้ ต้องจับอันละมือเนาะ เอฟ ซี เนาะให้เบิ่งนำกันให้เบิ่ง เอฟ ซี เบิ่งมือนี่มืออื่นไปเอา สูตรหนึ่งสูตรสองเอาเด้อมือนี้จับสูตรหนึ่งเด้อ เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ มา กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ มีตัวใดแน่ก็มาเข้ามาเบิ่ง หันของปูมานี่มีแต่มาเด็ดๆทั้งนั้นละมาหกคู่เจ็ดคู่นี่ละบ่หลายดอกเอาเข้ามาเบิ่ง สูตร เลขเคียงเลขหยังก็คืออยู่ในนี่โลดเด้อนี่เด้อเบิ่งในนี่ละเลขเคียง เลขเคียงเลขตั้งหลักก็คืออยู่ใน เคียงไม้บวกกันละการระบาดเคียงไม้บวกกันละ อยู่ในเคียงไม้บวกเด้อพี่น้องเด้อ ให้เบิ่งเอา ไผแม่นไผนั่นก็จับเอาเด้อพี่น้องเด้อ เอา เข้ามาเบิ่งเข้ามาเบิ่งไผมาแล้วก็ได้กดไลค์กดแชร์ผู้เข้ามาใหม่กะ มีหมู่มีพวกกะแชร์บอกกันต่อไปเด้อ ของปู่ขุนคือช่องสิบหกพารวย Channel กับ ช่องตาขุนพารวยนี่คือของปู่ขุนเอง บ่แม่นของผู้ใดบ่แม่นของ ช่องแอดมินก็มีหลายแอดมินอยู่ที่ว่าติดตามปู่ขุนก็ได้ออกเอาไปออก แต่ว่าของปู่ขุนเองก็คือช่องสองช่องนี่ละ เขามาเบิ่งเขามาติดตามมาเบิ่ง มาเชียร์มาแชร์กันเด้อพี่น้องเด้อเอามาเบิ่ง วันที่สิบหกสิเป็นตัวใดเขามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ วันที่สิบหก ของวันที่สิบหกเลขในตารางเนาะพี่น้องเนาะ เลขในตาราง เออมันคือสูงแต่นี่เดี๋ยวยับอันนั้นออกก่อน ยับอันนั้นจักหน่อยก่อนขอโทษขออภัยกล้องมันอยากนั่นอยู่ กล้องมันอยู่สูง ตามกล้องลงก่อน เลขในตารางมี ห้า สองจับเอาเด้อพี่น้องเด้อขันไปได้ ปูจับให้บ่มักจับเอา ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม หนึ่ง นี่ละเก็ดตัวอยู่ในนี่ละจับเอา ขันปูจับคู่ให้บ่มัก คือจับเอาจัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ มีเลขสามตัวนำ อย่าสับสนขันวิ่ง เอาเลขวิ่งก่อน ให้วิ่งตัวเดียวเลย คือตัวเขาเก่งไปโหลด คิดว่าเขาจะควบคุมได้หมดตัวนี้ ศูนย์พี่น้องศูนย์ ศูนย์ เอาไปลูดเลยเอาไปลูด ไปลูดเลย ลูดศูนย์ ลูด ศูนย์ มีเสียงอันนั้นนำในเด้อพี่น้องเด้ออดเอาเด้อมันบ่เป็นหยังดอกเนาะ อดเอาอดเอา มีเสียงนั่นนำแน่ จับคู่ เสียงสร้างเพิ่นกำลังสร้างพระใหญ่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า
ผู้ว่าอะไรสี่เก้าแม่นบ่ แน่คือว่าบ่ได้ยิน
ศูนย์ห้า
โอ้ยผู้บอก นั่นจังซั่นแล้ว
ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด
นั่น เพิ่นบอกสองตัวแล้วนี่แต่นี่มานี่
ศูนย์เจ็ด
เฮ้ยบ่ทันได้
ศูนย์เจ็ด
อักไว้ก่อนตัวนี้
หนึ่งสองสามสี่ ศูนย์เก้า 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 เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งนี่ เลขศูนย์นี่เอาไปจับใส่ตัวใดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อสิจับกลับกันก็ได้เด้อ เลขวงนอกเอาไปจับคู่กันก็ได้ คือหาสองสองเก้าเก้าหนึ่งเจ็ดสามเนี่ยเอาไปจับใส่กันก็ได้เด้อ แต่ว่าศูนย์นี่ให้เป็นพระเอกนี่ จับใส่ได้หมดสุดโตแล้วก็เด่นพร้อมศูนย์นี่เด้อ อืม มัน มีเลขสองกลุ่ม แต่ว่าอันสองบ่ท่านให้ บัดนี้กะ สิกลมให้บัดนี้สิกลมสิล่องให้เด้อพี่น้องเด้อ
สี่เก้าสี่
อายุเลาแปดสิบสี่
ว่านวันที่เท่าไหร่
กลุ่มหนึ่ง
แล้ววันเกิดเลาวันที่สิบ
อันนี้
มักวันที่สิบ เข้าห้องไอซียูชั่วโมงกว่า
ศูนย์ห้า
หมอเขาว่า บ่ทันบ่ไหว
ศูนย์เจ็ดนี่เก่งสองคู่นี่
ดีเลย
อันม้วนนี่ล่องได้หมดดังเก่งได้หมดเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ นี่
หาหาได้ยากที่คนเกิดมื้อกับมื้อตายตาย แตกต่างมื้อเกิด
สามตัว สามตัวก่อน
นำรถหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่เก้าเก้าสี่
ว่า ก็ที่แรกว่าว่าเพิ่นบ่ดังปานใดนะให้เขาเจ้าให้เบิ่งให้นะ เพิ่นก็
สามตัว จัดให้เลย
จำแต่ชื่อเพิ่นชื่อเล่นเพิ่นชื่ออึกนะปู่อึก
เจ็ด
พิมพ์ YouTube พิมพ์เข้า Google นี่
ศูนย์เก้า
อืม หลวงปู่อึก
ศูนย์เก้าห้า ห้า ศูนย์สาม ศูนย์สาม ห้าศูนย์สาม สองเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง สามตัวนี่ สักสีทอก ทอกกันอยู่ เดินเต็มสูบเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้คือจัดได้ สามตัวนี่ ให้ สูตรเดียวกัน คือ หนึ่งสูตรหนึ่งโบราณหนึ่ง นี่ โบราณหนึ่งเขียนอยู่พี่หนึ่งอยู่พี่เออโบราณหนึ่งโบราณ ที่สิบหก เบอร์ปู ที่อยากโทรมากกันศูนย์ หกสาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด
บ่เป็นสัญญาบ่อยู่ดี
ห้า แปด ปู่ขุน ปู่ขุน เบิ่งเอาเด้อผู้อยู่กรุงเทพเบอร์ โทรศัพท์ลงท้ายแปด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 สี่ตัวนั่น ลืมซื้อแล้วเพิ่นบอกมาอยู่บางหนึ่งนั่นเดี๋ยวเว้ากันอยู่ นี่ละ ตัวเก่ง ผู้ลงเลข เบอร์โทรแปดหลายๆนั่นเบอร์ท้ายแปดหลายๆนั่นละ จักมันชื่อว่าโยมหยังดอก ที่อยู่กรุงเทพโทรคุยกับปู่อยู่โทรมาหาปู่มาถามเลขปู่ก็เบิ่งเอาบัดนี้เบิ่งเอา ปล่อยให้แล้ว เปิดเบิ่งเอาเด้อ บอกแซ่บอกหมู่บอกพวกน้ำซุ่ม หมู่พวกเดียวกันผู้ใดหา เลขหาเบอร์หาความร่ำความรวยกันให้เบิ่ง เบิ่งของปู่ขุนเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิร่ำสิรวย บ่ว่ารัฐบาลบ่ว่าฮานอย บ่ว่าลาว ถ้าบ่ถ้าติดตามตลอดรวย มื้อนี้ก็อันนี้ของ รัฐบาล เอารัฐบาลซื่อๆมันมันบ่มีล้อเลียดตอนนี้ อากะยาดอกนะมันลงผิดมันลงผิด รัฐบาลมันบ่ได้ <laughs> ลงผิดขอโทษขอโทษมันเป็นรัฐบาล <laughs> สูตรโบราณหนึ่ง แต่ว่าเลขแม่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ กะ มี ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์ห้า เลขในตารางก็มีเอาเอาในตารางก่อนหาหนึ่ง ก็มี ตัวตรงลงมาก็มีห้าศูนย์ สาม เจ็ดศูนย์เก้า สองเก้าหนึ่งมีอยู่ อยู่ในตารางนะเบิ่งดีๆเด้อจับเอาก็ได้จับเอาเองก็ได้จับออกไปหากันก็ได้เลขกลุ่มนั้น แยกออกไปก็ได้เด้อพี่น้องเด้อไผมักตัวใดก็แยกออกไป จับคู่ให้ก็มีศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าเก้าหนึ่ง เขียนเขียนฝ่าวโพดบ่มี มีแต่รัฐบาลซื่อๆบ่แม่น <laughs> เขียนฝ่าวเกิน จักมันยันผู้ใดมาแย่งสิ้น ก็มีสามตัวก็มีเจ็ดศูนย์เก้า ห้าศูนย์สาม สองสองเก้าหนึ่ง ขักกลมเด่นกลมเด่นเด่นกับศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า สองตัวนี่ให้กลับเด้อพี่น้องจัดหนักศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด ปิ้งก็ให้รูดศูนย์ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี เด้อ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเบิ่งดีๆสุดที่ว่าว่าได้วงกลมก็เป็นตัวเก่งคือกัน แต่ว่า หนักตัวหนักก็คือสองวงกลมนี่แหละ ให้กลับน้ำกลับมัดตัวโตก็ได้ยัดปล่อยมือเลยเด้อ กลับเบาๆเอา มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ร่ำรวยกันทุกคนเด้อผู้ใดติดตาม ช่องของปู่ขุน สิบหกพารวย Channel กับ ถ้าขุนพารวยให้ร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคนบ่ว่าสิ รัฐบาลหรือน้อยหรือลาวให้ร่ำรวยกันทุกคนเนาะ เลขแม่นๆหวยแม่นๆให้ เอฟ ซี ทุกคนเงินน่องท่องไหลเด้อเงินไหลน่องท่องไหลมา <coughs> เงินไหลเข่าท่องไหลเข่าเดี๋ยวลงไปกันนั่นนึงกัน แล้วก็ อย่าเจ็บอย่าจนกันให้ลำลำรวยๆกัน เงินบ่ขาดบ่เขินในเฮือนในซ่านเด้อ เป็นคนห่างตั้งมีกันทุกคนผู้มาติดตาม เจริญพร